สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel บ่าวเข้ม อินดี้ครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสครับผมวันพฤหัสที่สี่มีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับวันนี้บ่าวเข้มอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับนะตลาดนัดที่นี่คือเปิดนัดกันสองมื้อคือเปิดนัดกันวัน อาทิตย์แล้วก็วันพฤหัสของสัปดาห์ครับมาเมืองครับวันนี้วันพฤหัสก็ถือว่าเป็นนัดที่ค่อนข้างจะคึกคักครับคึกคักหนาแน่นกว่าวันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์ก็มีแน่แต่ว่าอาจจะบางๆบางนัดก็แทบจะบ่มีเลยหาตัวสิบตัวครับแต่ว่าวันพฤหัสนี่ก็เป็นนัดที่มาค่อนข้างจะหลายนะครับเนาะมาเมือง นี่อยู่ มาเมืองมาชมอยู่นี่แหละครับมันมาอันนี้ของผู้ใดเนาะพ่อเนี่ย
ของผมเลยครับ
โอ้ มีราคาจังไดเนี่ยครับผมมื้อนี้
ราคาสี่หมื่นสองครับผม
อ่าตัวนี้อยู่ที่สี่หมื่นสองพันเนาะ
ผมต่อรองได้
ได้ลูกจักตัวแล้วแม่นี่
ได้ลูกแรกครับ แยกลูกออก
ได้ลูกแรกแยกลูกออกแล้วอ่าตอนนี้ท้องว่างอยู่บ่
ว่างครับว่าง
อ่าตอนนี้ยังท้องว่างอยู่ให้เอาไปทับเอาเนาะ
ครับผม
ได้ลูกแล้วตัวนึง
ครับผม
อ่าได้ลูกแล้วตัวนึงนะครับเนาะสี่หมื่นสองพันเนาะ
ครับผม
นั่นนี่เอามาจากตัวครับเนี่ย
ออกมาสี่ตัวครับ
สี่ตัวเนาะ อ่า
ขายไปสามเหลือตัวเดียว
ขายไปสามแล้วเหลืออยู่ตัวนี้ตัวเดียวเนาะอ่านี่ครับตัวนี้ก็เป็นเป็นแม่ที่ท้องว่างอยู่ยังบ่ได้ทับยังบ่ได้ผสมเนาะได้ลูกแล้วหนึ่งตัวพี่น้องที่อยากจะได้ก็ยังค่อยเอาไปทับเอาไปผสมต่อเนาะห้องไว้คือสี่หมื่นสองพันบาท
ครับผม ครับผม
อ่าสี่หมื่นสองพันตัวนี้ก็ถือว่าส่วนสูงมากก็ถือว่าใช้ได้นะครับเนาะก็เป็นงัวร้อยขนาดกลางๆเนาะก็บ่ถือว่าน้อยปานใดนี่ครับก็ถือว่างามๆอยู่ใส่ขนาดนี้ละเอาไปเลี้ยงลองเอาเมืองนี่ตัวนี้ ราคาอยู่ที่สี่หมื่นสองพันอันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับเนี่ยนี่อยู่เนาะ
มีครับมี ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ด
สองหกแปดแปด
สองหกแปดแปดอ่าราคาสามารถต่อรองได้นะครับเนาะอ่าราคาสามารถต่อรองได้ห้องไว้คือสี่หมื่นสองพันบาทนะครับเนาะลองเอามือครับที่เพิ่นเพิ่นบอกเพิ่นห้องไว้เนาะ
ครับผมครับ
อ๋อขอบคุณครับผม นะวันนี้มึงฟังทางนี้น้ำเนี่ย สวัสดีครับ อ๋อแม่นี่ว่าหลายไปเลยเนาะครับว่าเนี่ย
แม่แยกลูกสี่หมื่นห้าครับ
อ่าแม่นี่แม่แยกลูกเนาะราคาอยู่ที่สี่หมื่นห้าพันบาทอันนี้ได้ลูกจักตัวแล้วแม่เนี่ย
ลูกตัวที่สอง
ได้ลูกได้แล้วตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งตัวสองตัวสอง
อ่าตอนนี้ตัวที่สอง
ครับตัวที่สอง
อ่า ตัวที่สองครับอยู่ในท้องนี่บ่
บ่ที่สองตัวขายไปนั่นละ
อ๋อตัวที่สองตัวขายไปอ่าตัวที่สองตัวขายไปนะครับเนาะตอนนี้ท้องว่างอยู่บ่
ครับครับต้องว่า
อ่าตอนนี้ยังท้องว่างอยู่นะครับเนาะนี่แต่ว่าตัวนี้มันที่มีสะดือแน่จักหน่อยเนาะ
มีตำหนิเองหน่อย
อ่าตัวนี้นี่มีตำหนิแน่จักหน่อยมีสะดืออ่าแต่ว่า
สะดือย้อน
มันก็ได้เรื่องโครงสร้างเนาะเป็นโครงสร้างที่ใหญ่ก็เป็นงัว
เดี๋ยวสี
อ่าได้โครงสร้างใหญ่ได้สีแดงแล้วก็เป็นงัวหูกระทบมาแน่จักหน่อยเนาะครับเนาะนี่ครับก็มาตัวใหญ่สูงๆครับสำหรับพี่น้องที่มักเนาะ ลองเอามึงได้ตัวนี้ อ่ะลองเอามึงฟังข้างนี้นะยังก็จะได้เห็นก็จะได้เห็นได้มึงได้ชมนะครับเนาะเป็นหัวหูกระทบก็ถือว่าได้เรื่องโครงสร้างได้สีสันเนาะเดี๋ยวนี้ของเพิ่น ใหญ่ๆงามๆครับแต่ว่ามันอาจจะมีตำหนิอยู่ตรงสะดือเพิ่นแหน่นิดนึงนะครับเนาะก็ตามที่เพิ่นได้บอกอ่าตามที่เพิ่นได้บอกไว้นะครับมันอาจจะเป็นสะดือออกจากบวมๆนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่นก็กำลังเอามืออีกก่อน อันนี้มีจักตัวครับพ่อเนี่ย
เหลือตัวเดียวครับ
อ่าเหลือตัวนี้ตัวเดียวเนาะอันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่ตัวนี้
ขายครับ ครับครับนี่ครับ
ครับผมวางไหนเนี่ยเนาะ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
ห้าสี่สามหก
ห้าสี่สามหก
สองแปดหก
สองแปดหกอ่าราคาอยู่ที่จักบาทครับเนี่ยที่ว่า
ครับผม สี่หมื่นห้าครับ
อ่าราคาที่ห้องไว้คือสี่หมื่นห้าเนาะ
ครับผมครับ
อันนี้สามารถต่อรองได้อยู่นะครับเนาะ
ครับครับครับ
อ่าสามารถต่อรองได้เอาครับคุณพ่อขอบคุณครับผม
ครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่านี่ครับเพิ่นห้องไว้คือสี่หมื่นห้าพันบาทสามารถต่อรองได้ครับว่าเนาะ ลองเอามือไป เดี๋ยวว่ามึงฟังข้างนี้ก่อนเดี๋ยวกัน ขออนุญาตมึงนำเนี่ยได้ครับเด้อ
ครับ
เออเอามาจากตัวนี่ครับเนี่ย
เอามาสองตัวครับ
ตัวนี้ครับตัวนอนอยู่เนาะอืม
แมนครับแมนแมน
ตัวตัวยืนอยู่นี่ราคาหลายไปเลยนะครับพ่อ
สามสิบสามครับ
อ่าราคาอยู่ที่สามสิบสามเป็นแม่สาวอยู่บ่เนี่ย
แม่สาวครับแม่สาว
อ่าแม่สาวอยู่ประมาณจักปีแล้วครับเนี่ย
ประมาณปีครึ่งครับ
ประมาณปีครึ่งเนาะอ่า
ครับสิบแปดเดือน
ประมาณปีครึ่งประมาณสิบแปดเดือนนะว่าเอาตัวนี้ก็สีสันมาดีเนาะสีออก เรื่องสีออกแดงๆเลยล่ะตัวนี้ก็เลยสีแดงคลิปหูดำนะถือว่ามาใส่ได้ครับ จะเป็น
ครับรับประกันขาแข็ง
ขนาด อ่ารับประกัน
นั่นย่างงามพร้อม
อืมนี่ครับเป็นว่ารับประกันแข้งขาขาขาแข้งให้
ครับ
ถือว่าเป็นงัวขนาดกลางๆเนาะร้อยกลางๆตัวนี้
ครับครับ
เอาวันนี้ตัวนอนอยู่เดี๋ยววันนี้ครับ
ตัวนอนอยู่นี่ ท้องสองเดือนผสมปีศาจแดง
อ่าตัวนอนอยู่นี่ ตัวนอนอยู่นี่ท้องแล้วสองเดือน
ครับลุกลุก
ผสมปีศาจแดงไว้อ่า
ครับ
อยู่ในท้องเป็นท้องที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ท้องแรกครับงวดนี้ท้องแรก
อ่างัวนี่เป็นท้องที่แรกเนาะผสมปีศาจแดงอันนี้เขามีใบมีหลอดน้ำบ่
มีมีครับ มีใบมีหลอด
อ่ามีใบมีหลอดให้น้ำนะครับเนาะ
ใบหลอดอยู่ในรถครับ
อ่าใบหลอดอยู่ในรถนะครับตัวนี้ผสมใบมือวันที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบเก้าเดือนหนึ่ง
อ่าผสมวันที่ยี่สิบเก้าเดือนหนึ่ง
ครับ ครับหกสี่ครับ
อ่าหกสี่นะครับเนาะนี่ ผสมปีศาจแดง พี แซด หนึ่งสามศูนย์นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นตัวแม่เป็นงัวแม่ที่ตัวใหญ่อ่าโครงสร้างใหญ่ดีครับแล้วก็สี
สูงประมาณ ร้อยหก
สูงเท่าไหร่ ประมาณร้อยร้อยหก
ครับ
อ่าเพิ่นว่าประมาณร้อยหกสิบเนาะ
ร้อยหกสิบครับ
แม่นบ่อ่าไล่นี่ประมาณร้อยห้าสิบร้อยหกสิบเนาะอ่าลองกับมึงได้ครับตัวนี้เป็นงัวสาวทองที่แรกเพิ่นว่าโครงสร้างก็ถือว่ามาดีมาใหญ่ครับสำหรับพี่น้องที่อยากจะได้งัวตัวใหญ่เนาะ
ครับ
เอาลองกับมึงหางลาม
เสื่องติดอยู่ดอกหีหดเข้าไปแล้ว
หางยาว เห็นบ่ครับ
ครับครับ
อ๋อนี่คือมัน อ่าหดๆเข้าไปแล้วเนาะตัวนี้ก็เด้อ
ครับครับครับ
เอาไปเดี๋ยวมีเบอร์โทรติดต่อบ่คุณพ่อนี่สองตัวที่ว่ามาเนี่ย
ศูนย์เก้าสาม
นะศูนย์เก้าสาม
สามสี่ห้า
สามสี่ห้า
เก้าสองสองแปด
เก้าสองสองแปด
ครับ
ราคาสามารถต่อรองได้ทั้งสองตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ราคาสามารถต่อรองได้นะสำหรับ
ครับงัวอยู่พนมไพร
อ่างัวอยู่ที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ
ครับครับ ครับผมครับครับ
ตัวอยู่ข้างหน้าเฮาราคาเท่าใดก่อนเลย
สามสิบสามครับ
อ่าสามสิบสามกับตัวนี้
ครับ ตัวนี้ หกสิบแปดครับ
อ่าตัวนี้หกสิบแปดนะครับเนาะอันนี้ครับสามสิบสามกับหกสิบแปดเอาสำหรับพี่น้องที่มักที่ชอบเอาคุณพ่อขอบคุณครับผม
ครับผมครับครับ ครับ ครับครับ
นี่ครับตัวนี้หกหมื่นแปดพันบาทนะแล้วก็ตัวแม่สาวอยู่ที่สามสิบสามเนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็ลองโทรมาสอบถามมึงได้ตามเบอร์โทรตามรายละเอียดที่พ่อเพิ่นได้บอกไว้นะครับเนาะนี่ฝั่งขวานี่สามสิบสามฝั่งซ้ายอยู่ที่หกสิบแปดเนาะลองเอามึงเลย อ่าคุณพ่อขออนุญาตมึงนำเลยด้วยครับเด้อ อันแม่นี่ว่าหลายปานใดเนาะครับนี่แม่เนี่ย
เปิดไว้หกสิบห้าครับ
อ่าแม่นี่เปิดไว้อยู่ที่หกสิบห้า
ครับผม
ได้ลูกจักตัวแล้วครับแม่เนี่ย
แต่ตัวแรกครับนี่ตัวสอง
ได้ตัวแรกอ่าได้ตัวแรกตัวสองอยู่ในท้องนี่บ่
ครับผม
อ่าตัวสองทับยังไว้บ่นี่ครับบ่นี่
แดงใบเล่ครับ
อ่าตัวสองนี่ทับแดงใบเล่อ่าทับแดงใบเล่ไว้เนาะทับไว้มื้อใดเนาะครับ
ที่ยี่สิบ
ทับไว้เมื่อวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนนี่ครับทับไว้เมื่อยี่สิบพฤศจิกาพฤศจิกาธันวามกรา กุมภา
ครับผม
เข้าสามเดือน
ครับ
สามเดือนกว่าๆแล้วเนาะ
ครับผม
อ่านี่ครับเอาเพิ่นว่าทับแดงใบเล่ไว้ประมาณสามเดือนกว่าๆแล้วนะครับโอ้ถือว่างัวที่โตสูงใหญ่ครับเป็นงัวที่โครงสร้างใหญ่ได้ละตัวนี้ก็เลยเป็นสีออกสีแดงนะครับเนาะสีแดงมากแข้งขาดีแล้วก็มึงกกหางเพิ่นกกหางบันท้ายเพิ่นก็ถือว่ามามาดีอยู่ครับหางลามยาวยาวลากพื้นเลยละตัวนี้ก็เลยคุณน่ะมึงครับ ถือว่ามางามๆใหญ่ๆครับตัวนี้ใส่แดงใบเล่ไว้มีมีใบมีหลอดให้นำนะครับเนาะตัวนี้ อันนี้เอามาจากตัวพ่อเนี่ย ครับตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
อันนี้เป็นแม่สาววะเนี่ย
แม่สาวสิบสามเดือน
อ่า แม่สาวสิบสามเดือน โอ้ อันนี้ราคาหลายเลยพ่อตัวนี้ อ่าตัวนี้เปิดไว้อยู่ที่สี่สิบห้าเนาะนี่ครับก็เป็นงัวแม่สาว อายุสิบสามเดือนดีอ่าสี่หมื่นห้าพันบาทโครงสร้างดีครับตัวนี้ก็เลยตัวนี้จะไปทางงัวหูกระทบแน่นิดนึงเนาะตัวนี้ นี่ตัวนี้มีหูกระทบมาแน่จังน้อยนะครับเนาะเพิ่นก็สิได้โครงสร้างสูงใหญ่ครับเป็นแม่สาวสีสันก็บ่ต้องห่วงเลยล่ะตัวนี้ก็ได้มาสีดีครับสีดีนะ หนางามครับสมเป็นงัวแม่สาวเพิ่นอยู่ดอก อายุสิบสามเดือนคุณนะครับโครงสร้างใหญ่ๆเลยก็ถือว่ามาค่อนข้างจะงามแล้วก็มุง อ่านี่ครับมุงนมเนาะมุงนมมุงสะดือเพิ่นก็ถือว่าใช้ได้ครับ อืมกกหางบันท้ายโอ้ถือว่างามๆครับตัวนี้สี่หมื่นสามพันบาทคือราคาที่เพิ่นบอกเพิ่นห้องไว้เนาะเอาวันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่คุณพ่อเนี่ย เอาเบอร์โทรฟังทางนี้เนาะ อ่ะ <laughs> อ่ะเบอร์ว่าจังไดแน่เนาะครับเนี่ย
ศูนย์เก้าเก้าครับ
ศูนย์เก้าเก้า
หกหนึ่งศูนย์
หกหนึ่งศูนย์
เจ็ดเก้าสามเก้า
เจ็ดเก้าสามเก้าราคาสามารถต่อรองได้เบอร์ทั้งสองตัวเนาะ
ต่อรองได้ครับ
อ่าราคาสามารถต่อรองได้นะครับเอาพี่น้องที่มักที่ชอบก็ลองโทรมาสอบถามมึงได้เนาะตัวอยู่ไกลเขาว่าสี่สิบสามนะครับเนาะอ่าตัวอยู่พุ่นว่าอะไรกับว่าหันเนี่ย
หกสิบห้าครับ
อ่าตัวอยู่ว่าหกสิบห้าเอานี่ครับมักตัวใดชอบตัวใดก็ลองโทรมาสอบถามมึงเอาพี่ขอบคุณครับผม เอาลองมามึงได้ครับเนี่ยตัวใหญ่ๆงามๆเลยล่ะอยู่ตลาดนี่ก็ได้เอาพี่น้องที่อยากจะ มามึงนะครับเนาะก็ต้องเฝ้ามา เพราะว่างัวเพิ่นมากอะเข้าตลาดก็ค่อนข้างจะหลาย เอ๊ะชุดมื้อนี้ข้างในนี่ ครับนี่ครับมึง โอ้ถ่ายคืองามดีแท้ เดี๋ยวเดี๋ยวมามึงกันฟังทางนี่ สวัสดีครับพี่พี่ แม่นของอ้ายปะนี่
ครับแมนแมน
โอ้ยตัวใหญ่ๆงามๆนี่แม่นรถเนาะ
ครับ
ผมมามึงแล้ววะนี่เอามีตัวจังไหนแน่เพียนี่พี่เว้าสู่ฟังแหน่
ตัวนี้เปิดไว้แปดหมื่นเก้าครับ
อ่าตัวนี้เปิดไว้อยู่ที่แปดหมื่นเก้าอ่า
แปดหมื่นเก้าพันต่อรองได้หลายบาทอยู่ครับ
แปดหมื่นเก้าพันคือราคาที่เปิดไว้เนาะสามารถต่อรองได้หลายบาทอยู่
แมน
อันนี้เป็นลูกของพ่อใดนี่ครับ
บุ้งจ้ะ
โอ้จากเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ถือว่ามางามเนาะ
เพิ่นก็ว่า
อายุประมาณจักเดือนละพี่เนี่ย
สิบสาม
ประมาณสิบสามเดือน
ครับ
อ่าเรื่องเนื้อหนังนี่ว่าต้องห่วงเลย
ครับ
หนังหนาๆย่นๆนะครับเนาะนี่ครับหนังหนาย่นแล้วก็แข้งขาคือว่ามาค่อนข้างจะใหญ่ดีครับตัวนี้
หนังดีครับ
มึงข้างหน้าเพิ่นพุ่นนะโอ้ยัง ว่าเป็นหมูหน่อยว่าเป็นหมูหน่อยเลยสีเพิ่นออกไปทางสีแดงนะครับเนาะสีแดงออกเหลืองๆเนี่ยนิดหน่อย
เหลืองเข้มหัวแดงครับ
อ่าสีเหลืองเข้มแล้วก็มึงเอามึงสะดือมึงนมเพิ่นก็ถือว่า
นมสีนม
ใหญ่ งามเนาะนมสีนมสะดือกระชับดี แล้วก็มึงถ่ายเพิ่นนู่นนะถ่ายคือว่าให้ถ่ายมาค่อนข้างจะงามดีครับตัวนี้มึงบันถ่าย
หมูหน่อย
บันถ่ายถือว่ามาใหญ่มาเต็มดีครับแล้วก็กกหางเนาะกกหางโคนหางถือว่ามาใหญ่ดี
ครับ
แล้วก็แข้งขาโอ้ถือว่ามาดีครับตัวนี้แปดสิบห้าเด้
แม่นแปดสิบเก้า
อ่า เออเตี้ยแปดแปดสิบเก้า
ครับต่อรองได้
<laughs> เอาตัวนี้
มันสิได้ขายแปดหายลีวะ
ตัวนี้แปดสิบเก้าสามารถต่อรองได้เอาคือราคาที่เพิ่นบอกเพิ่นห้องไว้
แม่น ครับ
เอาบัดนี้ฟังแปดสิบเก้าเนาะ
เก้า ตัวนี้หกเก้า
ตัวนี้อยู่ที่หกสิบเก้าอ่า
แม่นหัวโล้น
ตัวนี้ก็ง่วงหัวโล้น
แล้ว
ได้ประมาณจักเดือนแล้วพี่ตัวนี้
ตัวนี้ได้ปีหนึ่งครับสิบสองเดือน
ตัวนี้ได้ปีหนึ่งอายุสิบสองเดือนนะสิบสองเดือนกับปีหนึ่งก็สิซ้ำๆกันแล้วเนาะ
ครับ รับกันครับ
<laughs> นี่ครับราคาอยู่ที่หกสิบเก้าตัวนี้เป็นงัวหัวโล้นเนาะ
หกเก้า ครับต่อรองได้
อันนี้เขาเห็ด เห็ดเขามาแล้วเนาะนี่ครับเอาเห็ดเขาให้แล้วเรียบร้อยครับตัวนี้พ่อหูจักพร้อมว่าตัวนี้
ตัวนี้เขาว่า ลูกเอเทียที่ทำสามหัวมีไฟ
อ๋อเพิ่นว่ามาเนาะแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ชัดเจนเฮาก็เลยบ่กล้าว่าจังใดเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้ว่าไว้ราคาอยู่ที่หกสิบเก้านะครับเนาะอายุสิบสองเดือนเรื่องเนื้อหนังก็ถือว่าได้มาดีมาเต็มกันแล้วครับแต่ว่าตัวนี้สีแดงเข้มกว่าเนาะ
แม่นสีเข้มกว่า
ตัวนี้สีเข้มกว่าแต่ว่าตัวนี้ก็สีได้เรื่องเนื้อหนัง
มักกล้องวะล่ะ
อ่าตัวนี้ฝั่งซ้ายก็สีได้เรื่องเนื้อหนังนะครับเนาะตัวฝั่งซ้ายอยู่ที่แปดสิบเก้าตัวฝั่งขวาอยู่ที่หกสิบเก้าเนาะ
แม่น แม่นครับ
เอามาจากตัวบ่นี่พี่
สามารถต่อรองได้สองตัวครับ
เอามาสองตัวนี้นะครับเนาะ
เนี่ย
สามารถต่อรองได้เอาบัดนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่
ศูนย์หกหนึ่ง
อ่าศูนย์หกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
สองแปดเจ็ดห้าครับ
สองแปดเจ็ดห้าอ่านี่ครับเอาพี่น้อง
แม่นสนใจโทรมาโลดครับ
สนใจโทรมาเลยนะครับเนาะตกเฝ้ามา
แม่นพร้อมส่งก็ได้
มีมีรถส่งให้น้ำเนาะ
แม่นพร้อมส่งเลยครับ
เอาพร้อมส่งให้น้ำขันอยากมึงตัวจริงมึงไหนยิ่ใส่บ่นี่พี่บ่เนี่ยมึง
บ้านดอกไม้เฮานี่แหละครับ
อ่าอยู่บ้านดอกไม้เลยเนาะครับเนาะ
แม่นบ้านดอกไม้เลยสนามนี่ละ
อ่า มามึงไหนอยู่ที่สนามตกเฝ้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ไดีขาย
สนามบ้านดอกไม้เฮาเลย คนก็อยู่บ้านดอกไม้เฮา
<laughs> อ่า ครับผมครับพี่ขอบคุณครับผมนี่ครับเอาพี่น้องที่มักเนาะครับเนาะอยากจะได้งัว
ครับขอบคุณครับ
หนังหนาๆครับหนังหนาๆสไตล์บามันนะ ตัวใหญ่ๆอ้วนๆเนาะลองมามึงได้ตัวฟังมีแปดสิบเก้ากับหกสิบเก้านะครับเนาะต้องเฝ้าโทรมาได้เดี๋ยวมันดิไปก่อน <laughs> เดี๋ยวมันดิไปก่อนนะครับ อ่า ขอบคุณครับพี่ วันนี้แม่นี่ของผู้ใดเนาะครับเนี่ยเอาราคาหลายปานไหนนะครับตัวนี้ ราคาอยู่ที่ห้าหมื่นเจ็ดตัวนี้ประมาณจักเดือนแล้วครับเนี่ย ประมาณปีก็กว่าอ่าประมาณปีก็กว่านะครับเนาะปีก็กว่าปีเศษๆมึงโอ้มึงถ่ายก็ถือว่างามกันแล้วครับตัวนี้ก็เลยถ่ายงามโยกครับกกหางว่าต้องห่วงเลยถือว่ามากอะค่อนข้างจะใหญ่ดีครับกกหางใหญ่หางลามยาวดีตัวนี้ หางลามยาวคือกันละตัวนี้ก็เลย อายุปีก็กว่าปีเศษๆเนาะตัวนี้เรื่องเนื้อหนังก็บ่ต้องห่วงครับได้มาดีคือกันละตัวนี้เนื้อหนังดีแล้วก็ลำตัวถือว่ายาวดีครับสีแดงแดงดีแดงเข้มเหมือนกันแล้วก็หนังถือว่ามาหนาครับเนาะตัวนี้ หนังหนาแข้งขาใหญ่ลำตัวก็ถือว่ายาวดีตัวนี้เอามาจากตัวครับพ่อเนี่ย
สามตัวครับ
สามตัวเนาะตัวนี้ก็แม่นติ
ครับผม
ตัวนี้เป็นแม่กับลูกบ่เนี่ยหรือจังได
บัวครับแม่ม่านนั่นแม่ลูกครับ
อ๋อตัวนี้เป็นแม่ม่าน
แม่ม่านครับ
อ่าแม่แม่ม่านนี่ว่าหลายปานใดครับ
สี่สิบเจ็ดครับ
แม่ม่านว่าสี่สิบเจ็ด
ครับผม
อยู่ในท้องมันท้องที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ท้องที่สองครับ ลูกตัวที่สอง
อ่าลูกตัวที่สองเนาะได้ประมาณจักเดือนแล้วครับเนี่ย
สี่เดือนกว่าครับ
สี่เดือนกว่าใส่ฟอจังไดไว้ครับเนี่ย
ตัวพ่อปีศาจแดงครับ
อ่าตัวนี้ใส่ฟอปีศาจแดงไว้
ครับผม
อันนี้เขามีใบมีหลอดน้ำบ่
มีครับครับ
อ่ามีใบมีหลอดรับประกันท้องบ่พ่อเนี่ย
ครับผม
อ่ารับประกันท้องให้เลยเนาะนี่ครับเอารับประกันท้องให้เลยนะครับสี่หมื่นเจ็ดที่พ่อ
สี่หมื่นเจ็ดพันต่อรองได้
อ่าสี่หมื่นเจ็ดพันสามารถต่อรองได้เอานี่เป็นงัวแม่ม่านใส่ปีศาจแดงไว้นะครับเอาลองมาเมืองได้ตัวนี้ เมืองกกหางก้นหางก็ถือว่างามดีครับใส่ใส่ถือว่าใส่ได้เนาะตัวนี้เนาะโครงสร้างดีตัวสูงใหญ่อยู่ วันนี้ครบนี่ได้ว่าหลายปานใดบ่
สี่หมื่นเก้าครับ
อ่าครบนั่นว่าสี่หมื่นเก้าได้ลูกตัวผู้เนาะลูกตัวที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย ลูกตัวที่แรกอ่าตัวนี้ว่าไว้อยู่ที่สี่หมื่นเก้านะครับได้ลูกแล้วหนึ่งตัวลูกตัวที่แรกนี่ครับเอานม นมเพิ่นยังบวมๆอยู่นี่ครับเป็นแม่กับลูกกันนี่แหละก็ลองมากินนมกันอยู่ ราคาอยู่ที่สี่หมื่นเก้าพันบาทครับคือราคาที่เพิ่นบอกเพิ่นห้องไว้นี่เลี้ยงข้าวเดียวเดี๋ยว เพิ่นก็สิได้ขายแล้วนี่ลูกเพิ่นเนาะบ่ต้องห่วงครับตัวนี้เลี้ยงไว้รับรองมีกำไรแท้ครับตัวนี้สี่หมื่นเก้าพันบาทคือราคาที่เพิ่นบอกเพิ่นห้องไว้นะ มึงตัวนี้ลูกตัวที่สองใส่ พี แซด เนาะ พี แซด หนึ่งสามศูนย์ใส่ปีศาจแดงไว้สี่หมื่นเจ็ดพันเนาะ
ครับผม
อ่าตัวนี้อยู่ที่สี่หมื่นเจ็ดพันตัวฝุ่นห้าหมื่นเท่าไหร่ก่อน
ห้าหมื่นเจ็ดครับ
อ่าตัวฝุ่นห้าหมื่นเจ็ดพันเอาวันนี้มีเบอร์โทรติดต่อว่าคุณพ่อเนี่ย
ครับศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์เจ็ด
ศูนย์แปดศูนย์เก้า
ศูนย์แปดศูนย์เก้า
ครับอุดมทรัพย์ฟาร์มครับ
อุดมทรัพย์ฟาร์ม
ครับผมทางชุมพลบุรีครับ
อ่านี่ครับ อยู่ทางชุมพลบุรีนะครับเนาะครับคุณพ่อขอบคุณครับผมอ่านี่ครับ
มักวัวงามงัวหยังไปเบิ่งอยู่คอกใดครับอยู่ฟาร์มใดครับ
อ๋อนี่ครับพี่น้องที่มักงัวงามนะครับเนาะเพิ่นว่าอยู่คอกอยู่ฟาร์มเพิ่นก็มีเนาะอยู่ที่ชุมพลบุรีอ่านี่ครับอยู่ที่ชุมพลชุมพลบุรีนะครับเนาะสำหรับพี่น้องที่อยากจะได้งัวไปเลี้ยงก็ลองโทรมาสอบถามมาต่อรองกับเพิ่นได้ครับมันมีให้มึงหลายๆตัวเนาะ พุ่นนะครับ อย่างงามเลยตัวนี้คนมาหุ่มก็ค่อนข้างจะหลายครับเพราะว่ามันงามเข้าตากรรมการนี่ตัวอยู่ใกล้เฮานี่แหละก็ถือว่าค่อนข้างจะงามครับตัวนี้ เนื้อหนังมาดีบ่ต้องห่วงเลยล่ะ งามๆนี่ไงพุ่นนะครับเพิ่นก็กำลังมาเมืองกันกำลังมาต่อรองราคากันอยู่ <laughs> อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนำเลยเด้อพ่อเด้อ อันนุ่มน้อยนี่ว่าหลายไปได้เนาะพ่อเนี่ย
ห้าหมื่นครับ
นุ่มน้อยนี่ว่าหาหมื่นเป็นลูกของพ่อพ่อไหนเนาะเนี่ย
กระบอกหูครับ
ครับบ่ฮู้เนาะแต่ว่าเรื่องสีสันนี่บ่ต้องห่วงเลย สีมาดีมาเต็มนะครับเนาะตัวนี้หูมันก็สิเสมอปากเนาะหูเสมอปากเอาไว้เป็น พอพันธุ์เอาไว้คุ้มฟุ้งคุ้มคอกมึงนี่เอาหูเพิ่นก็สิ นี่เอานี่ว่ามาใหญ่ๆงามๆครับโครงสร้างดีเนาะโครงสร้างดีสีสันนี่สีแดงเม็ดมะขามเลยล่ะว่าต้องห่วงเนาะตัวนี้ก็ได้เอาลองมามึงตรงท้ายเพิ่นนำเพื่อพี่น้องที่อยากจะได้เอาไปเป็นพ่อพันธุ์เอาไปคุ้มฝูงคุ้มคอกเนาะมึง บ่ต้องห่วงกับเรื่องสีเรื่องเม็ดสีมากก็ค่อนข้างจะดีโครงสร้างบรรทัยก็ถือว่า ใส่ได้อยู่ตัวนี้ก็ได้เอาใหญ่ๆงามๆเดี๋ยวมึงข้างหน้ามันเนี่ยจักหน่อยเอา นี่ครับเอามึงข้างหน้าเพิ่น มันค่อยสิได้เห็นนี่ครับเพื่อพี่น้องที่อยากจะได้เนาะมึง เนาะงัวรอๆดีครับตัวนี้ห้าห้าหมื่นดีพ่อ อ่าตัวนี้ว่าไว้อยู่ที่ห้าหมื่นบาทครับคือราคาที่พ่อเพิ่นบอกเพิ่นห้องไว้เนาะครับเนาะฝากมึงไว้ตัวใหญ่ๆงามๆเอาวันนี้ฟังทางนี้ก็แม่นดีพ่อ อ่าฟังทางนี้สองตัวนี้ตัวอยู่ไกลเขาราคาอะไรในพ่อมัน ตัวอยู่ไกลราคาอยู่ที่สี่สิบเจ็ดนะได้ประมาณจักปีแล้วพ่อตัวนี้
เกือบสองปีแล้ว
อ่าเกือบเกือบสองปีเนาะอ่าเกือบเกือบสองปีแล้วเพิ่นขึ้นจักรอบไป
บ่ทันได้ขึ้น
ยังเนาะ
กำลังซื้อมา
อ๋อนี่ครับเอาเพิ่นว่า ประมาณเกือบเกือบสองปีตัวนี้เป็นงัวหัวโล้นนะครับเนาะงัวหัวโล้นก็เป็นงัวแม่สาวเป็นงัวแม่สาวยังท้องว่างอยู่ราคาอยู่ที่สี่หมื่นเจ็ดพันบาทเนาะอ่าสี่หมื่นเจ็ดคือราคาที่บอกที่ห้องไว้วันนี้ตัวข้างๆกันเด้อบัดนี้ อ่าตัวนั้นที่เก้าพันห้าอ่า นี่ครับตัวนี้อยู่ มึงครับตัวนี้เนาะกับตัวนี้ก็เป็นงัวแม่เป็นงัวแม่แม่สาวกันเนาะอ่าเป็นงัวแม่สาวอันนี้ฮอดปีเท่าไหร่แล้วนี่ประมาณปีกว่าๆกันนะเนาะ อ่าประมาณปีกว่าๆกันนะครับเนาะเพิ่นเอามามีแต่นุ่มน้อยสาวน้อยเนาะสำหรับพี่น้องที่อยากจะได้ก็ลองโทรมาสอบถามมึง ตัวนี้ห้าสิบเนาะตัวนี้สี่สิบเจ็ด ตัวนั้น
สองเก้า
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทอ่านี่ครับอ่ามีอยู่สามตัวเนาะพ่อเนาะอันนี้มีเบอร์โทรติดต่อบ่พ่อเนี่ย
ศูนย์แปดครับ
ศูนย์แปดแปด
สี่หกเจ็ด
สี่หกเจ็ด
สี่เจ็ดแปดเก้าครับ
สี่เจ็ดแปดเก้า อยู่อำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับเนาะ จังหวัดยโสธรนี่ครับสำหรับพี่น้องที่อยากจะได้งัวก็ลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคากับเพิ่นได้นะครับคุณพ่อขอบคุณครับผม อ่านี่ครับเอาลองกับเมืองได้นะครับเนาะถือว่าเป็นงัวแม่สาวที่ใหญ่ๆงามๆครับมีหลายแบบหลายราคาเนาะสำหรับพี่น้องที่มักที่ชอบเรื่องสีสันก็บ่ต้องห่วงครับอยู่นี่ มีแต่งัวแดง <laughs> เพราะว่าภาคอีสานก็ค่อนข้างจะได้รับ ความนิยมนะครับเนาะกระแสสีถือสีแพงก็ขอสีแดงไว้ก่อนครับเอาลองกับมึง เอามามึงร้อยหน่อยๆน้ำอยู่ฟังทางนี้ไปเนี่ย อันนี้ของผู้ใดเนาะครับพ่อเนี่ย
ของผมครับ
ของคุณพ่อเนาะ อันใดเป็นแม่อันใดเป็นลูกเนี่ย
ปูนลูกมันตัว
เอาลูกมันเดียวตัวน้อยหมุนๆที่ฝุ่นบ่
ลูกสีไว้
อ๋อเดี๋ยวครับเอามานี่เอาตัวยุกไก่นี่แม่นบ่
ตัวนี้แม่น
ตัวยุกไก่นี่เป็นแม่
เป็นแม่สาว
อ่าตัวยุกไก่เป็นแม่สาวราคาหลายแน่คุณพ่อตัวนี้
ราคาสามหมื่นสอง
อ่าตัวยุกไก่นี่ราคาอยู่ที่สามหมื่นสองเป็นแม่สาวอยู่อันนี้ประมาณจักปีแล้วแม่เนี่ย
ประมาณปีกว่าๆนี่แหละครับ
ประมาณปีกว่าๆอ่าปีกว่าๆปีเศษๆเนาะ สามหมื่นสองพันบาทตัวนี้ยังทองว่างอยู่วันนี้ตัวแม่กับลูกคมนั่นเดี๋ยวบัดนี้ว่าอะไรบัดนี้บัด
บอกสี่สิบห้าครับ
อ่าคมนั่นบอกสี่สิบห้าเดี๋ยวให้ละเดี๋ยวไปเมืองลูกกันกัน นี่คมนี่เนาะครับเนาะเพิ่นบอกไว้ว่าสี่สิบห้าคนนะ อันนี้บ่ลูกเพิ่นน่ะ อ๋อตัวนี้เนาะลูกเพิ่นนี่ครับมาไว้อยู่ที่สี่สิบห้าได้ลูกตัวแม่นำ อันนี้นี่ครับเป็นแม่เพิ่นนี่มันกำลังย่างมาหากันอยู่ ไปย่างไปหากันไปหั่นน่ะ ไป ไป <laughs> เอานี่ครับแม่นี่ นี่แม่กับลูกนี่ อ่าแม่กับลูกนี่นะครับเนาะได้ลูกตัวแม่นำอีกหนึ่งตัว อันนี้ลูกตัวที่เท่าไหร่แล้วคุณว่าเนี่ย ลูกตัวที่แรกเลยประมาณจักเดือนแล้ว
ลุงมันบ่
แม่นครับ
ลุงประมาณสองเดือน
ลูกประมาณสองเดือน อันนี้เนาะลูกมาลูกประมาณสองเดือนนะว่าสี่สิบห้าเนาะ
ครับ
อ่าบัดนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อว่าคุณพ่อเนี่ย
มีอยู่ครับ
มีอยู่เนาะเบอร์ว่าจังไดแน่เนาะพ่อ
ศูนย์หกสี่
อ๋อศูนย์หกสี่
สองแปดห้า
สองแปดห้า
สองสองเจ็ดหนึ่ง
สองสองเจ็ดหนึ่งอ่าราคาสามารถต่อรองได้นะครับเนาะ อ่าราคาสามารถต่อรองได้เอาคุณพ่อขอบคุณครับผมมันหมานเนาะพ่อนะนี่ครับขอบคุณครับผม ขออนุญาตมึงน้ำเนี่ยเอออันนี้มาน้ำกันเนาะตัวนี้ว่าหลายปานใดหันตัวนี้
สามหมื่นพัน
ตัวนี้ว่าไว้สามหมื่นพัน นี่ครับอันนี้มาทีมงานน้ำกันเนาะว่าไว้วิธีสามหมื่นหนึ่งพันบาทตัวข้างๆกันนะแม่น้ำกันบ่
บ่บ่ครับ
อ่าบ่เนาะนี่ครับอ๋อลองมาเมืองได้มักตัวนี้ก็ลองโทรมาเมืองแต่ใส่ขนาด
เบอร์เดียวกันอะไรเบอร์โทร
กระทัดรัด อ่าเบอร์เดียวกันเนาะครับเนาะอยู่ที่สามหมื่นหนึ่งพันบาทครับตามราคาที่เพิ่นบอกเพิ่นห้องไว้เนาะ เนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็ลองมาเมืองครับโอ้ถือว่าตลาดนัดนี่ก็ค่อนข้างจะคึกคักเนาะ เอาตัวนี้เป็นแม่ม่านบ่ อ่าเป็นแม่ม่านประมาณสามเดือน อ่าเพิ่นว่าประมาณสามเดือนแล้ว ท้องท้องที่เท่าใดแล้วเนาะนี่ ประมาณท้องที่สองเนาะว่า อ่าประมาณท้องที่สองนี่ครับอ่าประมาณท้องที่สองเนาะก็ถือว่าเป็นงัวใส่น้อยใส่มีครับก็มาเลี้ยงมื้อนี้ละจังค่อยเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายใหญ่ไว้ออกลูก ง่าย <laughs> อย่างน้อยๆก็ปีละตัวละมื้อนี้เลยแล้วก็เป็นงัวที่ค่อนข้างจะทนต่อโรคนะครับเนาะกินดีกินบ่เลือกเนาะเอาวันนี้สำหรับพี่น้องที่สนใจอยากจะซื้อขายแลกเปลี่ยนงัวควายครับสามารถเข้ามาได้วิธีตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับตลาดนัดจุดนี้เปิดนัดกันสองมื้อเนาะคือเปิดนัดกันวัน พฤหัสละมื้อนึงก็เป็นนาทีหลายครับนาทีหลายนาทีใหญ่อยู่แต่ว่าวันอาทิตย์ก็เปิดด้วยกันมันอาจจะน้อยๆเนาะอาจจะน้อยเบาบางอาจจะบางนัดก็ห้าโตสิบโตเนาะก็บอกว่าถือกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เขามาเมืองเขามาชมเราจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวเข้มเนี่ยละกันครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ขอบคุณครับ